สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ บ้านป้าอ้อยเองค่ะ วันนี้มานั่งในห้องครัว ห้องครัวรกๆ ห้องครัวเล็กๆ ของบ้านในชนบทอเมริกาของเราค่ะ วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องของ playlist ในกลุ่มของเหยื่อ เรื่องราวของเหยื่อที่ถูกคนที่เป็นมิจฉาชีพ หาวิธีทุกวิถีทางที่จะหลอก เพราะทุกวันนี้การหาเงินจากการหลอก ไม่ได้เหนื่อย ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องใช้แรง ใช้แค่สมองกับคำพูดเท่านั้นเอง เราลองมาฟังเรื่องราวเรื่องนี้ดู ที่ผู้หญิงคนนี้สูญเงินไปหลายแสน US ดอลลาร์ให้กับสแกม เธอเล่าให้ฟังว่า เธอเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงในอาชีพการงานของเธอ เป็นคนที่มีผู้คนรู้จักมากมาย เธอแต่งงานมาแล้ว2 ครั้ง และครั้งสุดท้ายสามีก็จากเธอไป เขาอยู่ด้วยกัน 23 ปี ตอนที่สามีจากเธอไป เธอมีแต่ความเศร้า หัวใจมีแต่ความหม่นหมอง มีความรู้สึกว่า ฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงคนเดียว ชีวิตมันช่างเศร้าหมอง เนี่ยแหละ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น มากมายก่ายกองหลายครั้งกับผู้หญิงสูงวัย เพราะวัฒนธรรมของคนที่นี่ เมื่อแก่ตัวลง ลูกหลานก็จะไปอยู่ที่อื่น ไม่มีการอาศัยอยู่ร่วมกันกับญาติพี่น้อง ชีวิตของผู้สูงวัย2 คน เมื่อคนหนึ่งจากไป ความว้าเหว่เศร้าหมอง มันย่อมเกิดขึ้น เธอบอกว่าเธอไม่อยากพูดกับใครเลย เธอไม่อยากคุยกับใคร เธอเอาแต่ร้องไห้ เธอรู้สึกว้าเหว่แล้วเธอก็ปรับสถานะในโปรไฟล์ Facebook ของเธอเป็น Widow Widower แปลว่าเป็นม่าย และไม่นานนัก ก็มีผู้ชายคนหนึ่งทักทายเข้ามา ผู้ชายคนที่ทักเข้ามาเหมือนกับสามีของเธอทำให้เธอยิ่งคิดถึงสามีของเธอมาก เขาส่ง friend request มาให้เธอ เธอก็เลยรับ เขาเล่าให้เธอฟังว่า เขาเป็นม่ายมาแล้ว 8 ปี เขามีลูกชายอยู่ที่ลอนดอน เขามองหาภรรยา เขาเป็นคนที่สุภาพมาก เขาคอยส่งข้อความมาทักทายฉันอยู่เสมอเลย เขาบอกฉันว่าดวงตาของฉันสดใสมีประกายแห่งความสดใส เขาอยากรู้จักฉันมากขึ้น เวลาที่คุยกับเขาทุกครั้ง ฉันจะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ฉันดีใจมากที่ฉันได้รู้จัก good person หรือได้รู้จักผู้ชายที่ดีคนนี้ หลังจากที่สามีจากไป เขาทิ้งทรัพย์สินเงินทองเอาไว้ให้ฉันได้ใช้อย่างสุขสบาย เมื่อฉันเกษียณ ฉันจะได้อยู่โดยไม่ต้องทุกข์ร้อนกังวล เรามีบ้านของเราอยู่ วันหนึ่ง ชายหนุ่มคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะต้องไปทำงานในต่างแดนนะ เขาโทรหาฉันทุกวันเลย และก่อนที่เขาจะวางสายทุกครั้ง สิ่งที่เขาพูดก็คือ I love you วันหนึ่งเขาก็บอกกับฉันว่าเขาต้องไปทำงานในต่างแดน และเพื่อไม่ให้ขาดการติดต่อ เขาต้องซื้อ Wi-Fi แล้วก็ใช้ในการติดต่อกัน และก็เป็นวิธีเดียวที่เราจะสามารถคุยกันได้ เขาก็ขอเงินฉันเพื่อเอาไปซื้อ Wi-Fi 1,000 เหรียญ US ดอลลาร์ ไอ้การที่ได้คุยกันมาทำให้ความรู้สึกของฉัน ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการไม่ถูกไม่ควร แต่ฉันต้องการที่จะช่วยเหลือเขา และเขาก็ยังบอกฉันอีกด้วยว่า เขาเนี่ยต้องการที่จะส่ง Gold bar มาให้ฉันนะ มีมูลค่าถึง 100 million 100 ล้าน US ดอลลาร์ เป็น Gold bar ที่เขาจะส่งมาให้เธอ แต่จะต้องซื้อ Red Safe จำนวน 100,000 US ดอลลาร์สำหรับใส่ และให้เพื่อความปลอดภัยในการส่งของจากต่างแดนเพื่อมาให้กับเธอ เขาบอกว่าขอให้เธอช่วยออกค่าใช้จ่ายตัวนี้ก่อน เพื่อเมื่อส่งมาก็ขอให้เธอเก็บมันไว้ และเมื่อเขากลับมาเขาจะคืนเงินให้กับเธอถึง 5 เท่า Gold bar ที่เขาว่าเนี่ยที่มูลค่า 100 ล้านเนี่ยนะ มันเป็นทองที่ 14 กะรัต ฉันก็เลยส่งเงินไปให้เขา 145,000 ก็คือ 145,000 US ดอลลาร์ในครั้งนั้น และเขาก็ได้แจ้งว่าล็อตแรกที่ส่งมาจะมากับเครื่องบินโดยผ่านกรีก ตุรกีเข้าสเปน แต่ก็มีเรื่องของ custom ก็คือศุลกากรระหว่างทางที่จะต้องแสดงตัวเป็น ownership แต่เขาก็ให้บริษัทชิปปิ้งเป็นคนจัดการให้ โดยที่จะต้องจ่ายเงินอีก 200 หรือ 200,000 US ดอลลาร์นั่นเอง ก่อนที่ทองจะมาถึงยังอเมริกา เมื่อทองมาถึงที่อเมริกาก็ขึ้นรถเพื่อจะเตรียมส่ง คนที่เป็นชิปปิ้งกลับถูกจับติดคุก ดังนั้นเมื่อเขาก็ต้องเดินทางไปที่นั่นเองทำให้การเดินทางมาหาเธอต้องเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเขาไปติดต่อก็ถูกตำรวจจับติดคุกค่ะ แล้วก็ส่งไปยังดินแดนที่ไม่มี Wi-Fi ใช้ ฉันก็ต้องหาเงินเพื่อจะช่วยเหลือเขาอีก และเขาก็จะต้องมีเงินประกันตัวอีกจำนวน 250 หรือ 250,000 ฉันไม่มีเงินเลยตอนนี้ ฉันจะต้องขายบ้าน เพื่อจะเอาเงินมาช่วยเขา จากการที่เขาถูกจับและจากการที่ไม่สามารถติดต่ออะไรกับเขาได้เลย ฉันสูญเสียเงินไปจำนวนหลายแสน US ดอลลาร์ ซึ่งในที่สุด ฉันก็ยังไม่มีโอกาสได้พบเขา ฉันก็เลยนำเรื่องต่างๆ เพื่อมาปรึกษากับผู้คนที่ทำเว็บไซต์ในการพิสูจน์ว่าคนที่ฉันคุยด้วย เป็นคนจริงหรือเป็น scammer เอกสารต่างๆที่เขาส่งมาให้ดูพิสูจมาให้ฉันและเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ฉันคอยคิดและพูดเข้าข้างตัวเองอยู่เสมอเลย ว่าฉันมีความสุขนะ ที่ฉันได้รู้จักเขา ฉันไม่อยากได้ยินสิ่งเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นว่า คนที่ฉันคุยด้วยอ่ะไม่ใช่ตัวจริง เขาคือ scammer มันคงจะทำให้หัวใจฉันต้องแตกสลายลงอีกครั้งหนึ่งแน่นอน เธอเล่าเช่นนั้น และในที่สุด การพิสูจน์ก็ออกมา เหมือนที่พวกเราเดากันนั่นแหละ คนที่มีอายุมากแล้วบางครั้งสังคมออนไลน์ก็ไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเธอ เพราะฉะนั้นข่าวสารเรื่องราวต่างๆที่เธอควรจะทราบ เธอก็ไม่ได้ทราบ และยิ่งในปัจจุบันเนี้ย ถ้าเราบอกว่า ไม่ทำไมไม่คุยกันให้เห็นหน้าก่อนล่ะ AI ได้เข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งใหญ่ในเรื่องนี้ มันยิ่งทำให้การใช้ชีวิตกับออนไลน์ของผู้คน ยิ่งลำบากมากยิ่งขึ้น มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ใช้เตือนใจสำหรับผู้คนทั่วไป ให้ได้ตระหนัก ขอบคุณที่เข้ามาและรับชม เรื่องราวดีๆ สาระที่ใช้สำหรับเตือนใจ และเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย